คุณปู่คุณย่าคะ ถ้าฉันบอกคุณว่าขวดผงขมิ้นที่วางอยู่ในครัวคุณแทบจะไม่มีประโยชน์เลยคุณจะเชื่อไหม คุณอาจจะโรยมันลงในอาหารด้วยความหวังดีแต่ความจริงที่น่าตกใจคือถ้าคุณไม่ใช้มันด้วยวิธีที่ถูกต้องจริงๆร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมพลังเยียวยาได้เลยคุณจึงยังคงปวดข้อทุกครั้งที่ขยับตัวและตื่นไปห้องน้ำตอนตีสามเป็นประจำ ในฐานะคุณหมอที่ดูแลผู้สูงอายุฉันรู้ว่ากุญแจที่จะปลดล็อกปัญหาเหล่านี้หายไปวันนี้ฉันจะมอบกุญแจออกนั้นให้ข้าเราจะมาดูห้าวิธีที่ได้ผลจริงในการปลดล็อกพลังขมิ้นเพื่อช่วยลดอาการปวดและให้คุณได้นอนหลับลึกอย่างที่คุณสมควรได้รับ และโปรดอยู่กับฉันจนจบเพราะวิธีที่ทรงพลังที่สุดคือสูตรที่ทำหน้าที่เหมือนปุ่มรีเซ็ตร่างกายทั้งระบบเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มถ้าปัญหาที่ฉันเล่าไปคุ้นเคยกับคุณ กรุณาคอมเมนต์ว่าใช่ข้างล่างหน่อยนะคะมันแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวค่ะเอาล่ะมาดูกุญแจดอกแรกกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งการประคบขมิ้นบรรเทาอาการปวดจากภายนอก เรามาเริ่มที่วิธีที่ช่วยให้คุณปู่คุณย่าบรรเทาความเจ็บปวดจากภายนอกเข้าสู่ภายในการเข้ามันเป็นวิธีที่ไม่ต้องดื่มเลยนะคะคุณเคยไหมคะหัวเข่าที่ปวดหนึบๆหรือหัวไหล่ที่เจ็บทุกครั้งที่พลิกตัวตอนกลางคืนความปวดเหล่านี้น่ารบกวนการนอนอย่างมากเลยใช่ไหมคะมันทำให้ร่างกายส่วนอื่นๆไม่สามารถพักผ่อนได้เลย หลักการของวิธีนี้เรียบง่ายมากข้ามันคือการส่งพลังบรรเทาของขมิ้นไปยังจุดที่ปวดโดยตรงสารสำคัญในขมิ้นจะซึมผ่านผิวหนังเข้าไปมันเหมือนกับการส่งข้อความแห่งความผ่อนคลายตรงไปยังจุดที่เจ็บเมื่อทาขมิ้นลงไปสารเคอร์คูมินจะเริ่มทำงานกับเนื้อเยื่อและเส้นประสาทบริเวณนั้นมันจะช่วยหยุดสัญญาณที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการบวมและปวดในจุดที่มีการอักเสบพอเราใช้ความร้อนอ่อนๆจากการประคบร่วมด้วยมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนำสารอาหารไปเลี้ยงข้อต่อมากขึ้นทำให้ข้อต่อที่ตึงเกร็งค่อยๆคลายตัวลงค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะฉัน ต้องยืนยันจากหลักฐานทางการแพทย์ข้างงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด พบว่าผู้สูงอายุที่มีอาการปวดเข่าเมื่อทาขมิ้นบริเวณผิวหนังเป็นประจำจะลดอาการปวดได้อย่างชัดเจนแถมยังช่วยให้ขยับตัวได้ดีขึ้นมากอีกด้วยค่ะ ฉันจำได้ว่าคุณป้าสมศรีที่เป็นคนไข้ของฉันปวดไหล่จนนอนแทบไม่ได้มาหลายเดือนหลังจากลองทำสูตรนี้ประคบก่อนนอนได้เพียงสามคืนป้าสมศรีโทรมาหาฉันแล้วบอกว่าหมอคะป้าหลับได้เต็มอิ่มเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยค่ะฉันเคยเห็นคุณป้าหลายคนใช้แล้วหลับสบายตลอดคืนมาแล้วค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ฉันอยากให้คุณลองค่ะ มาดูขั้นตอนการทำแบบง่ายๆกันนะคะในถ้วยเล็กๆให้คุณผสมขมิ้นผงคุณภาพดีสองช้อนโต๊ะกับขิงสดขูดหนึ่งช้อนโต๊ะ ขิงจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นและลดปวดได้ดีค่อยๆเติมน้ำอุ่นหรือถ้าจะให้ดีคือน้ำมันมะพร้าวอุ่นๆแล้วคนให้เข้ากันจนได้เนื้อข้นเหมือนยาสีฟันสิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือขมิ้นสีเหลืองเข้มมากดังนั้นก่อนประคบกรุณาทาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวบางๆบนผิวเพื่อสร้างชั้นป้องกันไว้ก่อนนะคะจากนั้นทาส่วนผสมขมิ้นลงบนผ้าสะอาดเช่นผ้าก๊อซหรือเสื้อยืดเก่าแล้ววางบนข้อต่อที่ปวดใช้ผ้าพันหลวมๆเพื่อ หยุดไว้ประคบไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนเข้านอนแล้ว ค่อยๆล้างออกด้วยความนุ่มนวลคุณจะรู้สึกได้เลยว่าข้อต่อผ่อนคลายและเบาสบายขึ้นมากค่ะ คุณมีอาการปวดที่ส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดคะ คอมเมนต์บอกฉันหน่อยประสบการณ์ของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียว วิธีที่สอง เพิ่มการดูดซึมนักสู้ต้านการอักเสบจากภายในท่าการประคบขมิ้นเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมสำหรับบรรเทาอาการปวดเฉพาะจุด วิธีนี้คือการช่วยลดอาการปวดเมื่อยทั่วร่างกายของเราค่ะคุณปู่คุณย่าอาจเคยรู้สึกว่าทานขมิ้นไปแล้ว ไม่เห็นได้ผล เลยนั่นเพราะคุณกำลังขาดกุญแจออกที่สองที่จะไขพลังของมันให้เข้าสู่ร่างกายค่ะขมิ้นส่วนใหญ่ที่คุณกินเข้าไปจะผ่านระบบย่อยอาหารไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดเลยนะคะ ความลับอยู่ที่สารสำคัญในขมิ้นที่เรียกว่าเคอร์คูมินค่ะเคอร์คูมินเป็นสารที่ทรงพลังในการต้านการอักเสบแต่มีข้อเสียสำคัญคือมันเป็นสารที่ดูดซึมได้ยากมากลองนึกภาพเหมือนคุณมีกุญแจที่สมบูรณ์แบบสำหรับเปิดประตูแห่งการบรรเทาความเจ็บปวดแต่กุญแจนั้นใหญ่เกินไปและไม่สามารถไขได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงมีอาการปวดข้อปวดหลังปวดเมื่อยเรื้อรังอยู่บ่อยๆเพราะร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ไม่พอไปจัดการกับต้นเหตุของการอักเสบเหล่านั้นค่ะ แต่ธรรมชาติก็มอบผู้ช่วยอัจฉริยะให้กับเราค่ะนั่นคือพริกไทยดำสารสำคัญในพริกไทยดำที่ชื่อว่าไปเปอรินทำหน้าที่เหมือนช่างทำกุญแจผู้เชี่ยวชาญมันช่วยเปลี่ยนแปลงทางเดินอาหารเล็กน้อยทำให้กุญแจเคอร์คูมินสามารถไขเข้าสู่ร่างกายได้อย่างราบรื่นมีงานวิจัย ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกยืนยันว่าเมื่อรับประทานขมิ้นพร้อมพริกไทยดำในปริมาณที่เหมาะสมร่างกายสามารถดูดซึมเคอร์คูมินได้มากขึ้นถึง สองพัน หรือ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะนี่ไม่ใช่การปรับปรุงเล็กน้อยแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครับ งานใหญ่ของสุขภาพเลยนะคะ ฉันเคยมีคนไข้คุณปู่บุญมีที่ทานขมิ้นผงมาห้าปีแต่ยังปวดข้อไม่หายพอฉันแนะนำให้ใส่พริกไทยดำเข้าไปด้วยแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองเพียงไม่กี่สัปดาห์คุณปู่บุญมีก็บอกว่าอาการปวดลดลงอย่างชัดเจนนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆในครัวคุณคะ ดังนั้นนี่คือการกระทำที่ง่ายที่สุดที่คุณควรทำตั้งแต่วันนี้ค่าใช้สัดส่วนขมิ้นผงครึ่งช้อนชาผสมกับพริกไทยดำบดละเอียดหนึ่งในสี่ช้อนชา คนให้เข้ากันกับน้ำอุ่นเล็กน้อยแล้วดื่มทันทีและเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดฉันมีเคล็ดลับเพิ่มการดูดซึมอีกข้อก็คือควรดื่มพร้อมไขมันดีเช่นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อยไขมันจะช่วยให้เคอร์คูมินซึ่งเป็นสารที่ละลายในไขมันโดยสารผ่านลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุณเพิ่งรู้เรื่องนี้คอมเมนต์ว่าว้าวเพื่อให้คนอื่นได้เห็นหลักการที่สำคัญนี้ค่ะ วิธีที่สามนมขมิ้นทองนมสีทองกุญแจสู่การนอนหลับอย่างสงบตอนนี้คุณปู่คุณย่าเข้าใจแล้วว่าการผสมขมิ้นกับพริกไทยดำเป็นสิ่งจำเป็นเรามาต่อกันที่สูตรคลาสสิกที่อบอุ่นและอ่อนโยนที่สุด นั่นคือนมขมิ้นทองหรือที่ฝรั่งเรียกว่านมสีทองข้าสูตรนี้ถูกใช้มานานหลายร้อยปีแล้วนะคะ ปัญหาที่เรามักเจอก็คือตอนกลางคืนคุณไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากแต่สมองกลับไม่ยอมพักผ่อนคุณพยายามนอนแต่ในหัวกลับคิดเรื่องเดิมๆทั้งวันกังวลเรื่องวันพรุ่งนี้ร่างกายก็เกร็งและไม่ผ่อนคลายเครื่องดื่มถ้วยนี้จะเป็นเหมือนเพลงกล่อมเบาๆสำหรับระบบประสาทของคุณเลยค่ะเป็นเหมือนอ้อมกอดอุ่นๆในแก้วเดียว ความลับอยู่ที่การผสมผสานที่ชาญฉลาดค่ะอย่างแรกคือเคอร์คูมินในขมิ้นที่เราได้พูดถึงไปแล้ว จะช่วยลดการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกาย ซึ่งมักเป็นสาเหตุของความกระสับกระส่าย โดยที่เราไม่รู้ตัวร่างกายของคุณเหมือนตู้เย็นที่มีเสียงฮัมเบาๆตลอดเวลาขมิ้นจะช่วยลดเสียงรบกวนภายในทำให้จิตใจสงบ และร่างกายผ่อนคลายอย่างที่สองคือความอุ่นของนมค่าความอุ่นนี้เป็นสัญญาณธรรมชาติที่บอกสมองว่าถึงเวลานอนแล้ว เมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ อุณหภูมิร่างกายจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นเมื่อร่างกายเย็นลงสมองจะ รับรู้ว่าได้เวลาเตรียมตัวพักผ่อนค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกนะคะงานวิจัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชี้ว่าเคอร์คูมิน ช่วยให้ระบบประสาทสงบลงและช่วยปรับวงจรการนอนหลับให้ดีขึ้น เมื่อร่างกายสงบจิตใจก็สงบตามการนอนหลับอย่างลึกจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ฉันจำได้ถึงคุณป้าละม่อม ซึ่งมาหาฉัน ด้วยอาการนอนไม่หลับมานานป้าละม่อมบอกว่าเธอพยายามนับแกะเป็นพันตัวก็ไม่หลับฉันแนะนำให้เธอเปลี่ยนมาดื่มนมขมิ้นทองแทนชาสมุนไพรบางชนิดก่อนนอนเพียงไม่กี่วันคุณป้าก็กลับมายิ้มแย้มบอกว่าได้นอนยาวถึงเช้า โดยไม่รู้ตัวเลยเข้ามันเป็นความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ นี่คือวิธีทำนมขมิ้นทองที่สมบูรณ์แบบค่าเทนมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ประมาณ หนึ่ง แก้วเล็กๆ ลงในหม้อเล็กอุ่นด้วยไฟอ่อนจนรู้สึกอุ่นสบายอย่าให้เดือดนะคะจากนั้นใส่ขมิ้นผงครึ่งช้อนชาอบเชยป่นหนึ่งในสี่ช้อนชาเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม และที่ขาดไม่ได้คือพริกไทยดำบดละเอียดเล็กน้อยคนให้เข้ากันจนเนียนถ้าชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งแท้เล็กน้อย หลังยกลงจากเตาดื่มก่อนนอนประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที คุณมีกิจวัตรอะไรที่ช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอนบ้างคะ ลองแชร์ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆทราบ วิธีที่สี่ ผู้พิทักษ์ยามค่ำคืน ยามกลางคืน ตัวช่วยให้นอนหลับต่อเนื่อง ปัสสาวะบ่อย ถ้าหากนมขมิ้นทองช่วยให้จิตใจสงบและนอนหลับง่ายขึ้นวิธีนี้จะเน้นไปที่ปัญหาที่พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในคุณผู้ชายสูงอายุเข้าปัญหานั้นคือการตื่นกลางดึกเพื่อปัสสาวะหลายครั้งต่อคืน การต้องลุกจากเตียงกลางดึกแล้ว เดินไปห้องน้ำกลับมานอนต่อแต่ไม่หลับทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแม้จะเข้านอนแต่หัวค่ำก็ตามนี่คือเรื่องจริงที่สร้างความทุกข์ใจให้คุณพ่อคุณปู่หลายท่านนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว เมื่อคุณผู้ชายอายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากที่อยู่ใต้ กระเพาะปัสสาวะมักจะขยายใหญ่ขึ้นตามวัยลองนึกภาพเหมือนแคลมที่บีบท่อปัสสาวะไว้เล็กน้อย เมื่อมันบีบมากขึ้น จะทำให้รู้สึกเหมือนอยากปัสสาวะตลอดเวลาทั้งที่กระเพาะปัสสาวะยังไม่เต็มดีนี่คือจุดที่ขมิ้นเข้ามาช่วยได้ดีที่สุดค่าสาระสำคัญในขมิ้นจะช่วยลดการอักเสบของต่อมลูกหมากและช่วยบรรเทาความดันภายในบริเวณนั้น แต่เคล็ดลับที่แท้จริงอยู่ที่พันธมิตรธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งนั่นคือน้ำมันเมล็ดฟักทองสกัดเย็นน้ำมันนี้มีสารสำคัญที่ทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจรของฮอร์โมนมันจะช่วยควบคุมสัญญาณที่กระตุ้นให้ต่อมลูกหมากขยายตัวดังนั้นเมื่อรวมพลังกันขมิ้นจะช่วยลดอาการบวมและอักเสบ ส่วนน้ำมันเมล็ดฟักทองจะช่วยควบคุมต้นเหตุค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเล่าสู่กันฟังนะคะมีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันข้างงานวิจัย ที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชี้ว่าคุณผู้ชายที่รับประทานน้ำมันเมล็ดฟักทองสกัดเย็นต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์มีอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนลดลงอย่างชัดเจน ฉันเคยมีคนไข้คุณปู่ประเสริฐที่บ่นว่าต้องลุกไปห้องน้ำถึงห้าครั้งต่อคืนทำให้คุณย่าก็พลอยนอนไม่หลับไปด้วยฉันได้แนะนำให้คุณปู่ประเสริฐลองใช้สูตรนี้อย่างสม่ำเสมอและตอนนี้คุณปู่กลับมาเล่าอย่างมีความสุขว่าสามารถนอนยาวได้ถึงตีห้าแล้วค่ะ ขั้นตอนทำง่ายมากนะครับประมาณสองชั่วโมงก่อนนอนให้คุณรับประทานน้ำมันเมล็ดฟักทองสกัดเย็นคุณภาพดีหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นดื่มตามด้วยส่วนผสมขมิ้นกับพริกไทยดำตามสูตรที่ฉันได้ให้ไปก่อนหน้าเมื่อทั้งสองทำงานร่วมกันจะช่วยเสริมสุขภาพต่อมลูกหมากและช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายตลอดคืนสิ่งสำคัญคือต้องทำต่อเนื่องทุกคืนอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์จึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนค่ะ คุณเคยเจอปัญหาตื่นกลางดึกปัสสาวะบ่อยไหมคะพิมพ์ใช่หรือไม่ในคอมเมนต์ประสบการณ์เล็กๆของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อยู่ลำพังค่ะ วิธีที่ห้าสูตรขมิ้นทองเข้มข้นแปะทองปุ่มรีเซ็ตร่างกายตอนนี้เรามาถึงวิธีที่ทรงพลังและครอบคลุมที่สุดแล้วค่ะนี่คือสูตรขมิ้นทองเข้มข้นหรือที่เรียกว่าแปะทอง สูตรนี้เหมาะสำหรับคุณปู่คุณย่าที่มีอาการปวดเรื้อรังการอักเสบทั่วร่างกาย หรือผู้ที่ต้องการฟื้นฟูการนอนหลับให้กลับมาเป็นธรรมชาติอีกครั้งมันคือการรวมทุกหลักการที่เราได้พูดถึงไว้ด้วยกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ลึก และยาวนานที่สุดค่ะ หลักการของสูตรนี้มีสามส่วนสำคัญที่ต้องครบถ้วนนะคะส่วนแรกคือขมิ้นกับพริกไทยดำเพื่อเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินตามที่เราเรียนรู้ไปส่วนที่สองคือการเคี่ยวด้วยไฟอ่อนซึ่งจะช่วยให้สารสำคัญถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้นอย่างมากและส่วนที่สามคือการเติมไขมันดีเช่นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวที่ใส่ลงไปเปรียบเสมือนรถแท็กซี่ที่จะพาเคอร์คูมินเดินทางผ่านลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดไปทั่วร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อองค์ประกอบทั้งสามนี้รวมกันอย่างลงตัวเราจะได้สูตรมาตรฐานทองคำที่ ช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากขมิ้นอย่างเต็มที่ค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการรับประทานขมิ้นในรูปแบบนี้ช่วยลดอาการปวดลดการอักเสบได้อย่างน่าทึ่งแถมยังส่งเสริมสุขภาพสมองและเพิ่มความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะฉันเคยมีคนไข้คุณปู่คุณย่าที่บอกว่ารู้สึกเหมือนร่างกายถูกรีเซ็ตใหม่หลังจากใช้สูตรนี้ต่อเนื่องพวกเขารู้สึกมีพลังมากขึ้นตื่นมาแล้วตัวเบาสบายไม่ใช่แค่ปวดน้อยลงค่ะ ขั้นตอนทำง่ายมากนะคะเทคมิ้นผงครึ่งถ้วยและน้ำหนึ่ง ถ้วยลงในหม้อเล็กคนให้เข้ากันและเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีจนเนื้อข้นจากนั้นเติมน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกหนึ่งในสี่ถ้วยและพริกไทยดำบดละเอียดประมาณหนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อนชา คนให้เข้ากันจนเนื้อเนียนเป็นเงาแล้วตักใส่ ขวดแก้วปิดฝาให้สนิทเก็บในตู้เย็นได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์เลยค่ะ วิธีใช้ที่ถูกต้องในแต่ละคืนให้รับประทานเพียงหนึ่งในสี่ช้อนชาก่อนนอนประมาณ เก้าสิบ นาทีสามารถผสมกับน้ำอุ่นนมหรือนมถั่วดื่มได้โดยตรง ข้อควรระวังสำคัญสำหรับคนนอนไม่หลับเพราะปัสสาวะบ่อย ถ้ากังวลว่าจะต้องตื่นกลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำให้ดื่มของเหลวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะประมาณหนึ่งแก้วเล็ก หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรก็พอค่ะและที่สำคัญที่สุดคือดื่มก่อนนอนอย่างน้อย เก้าสิบ นาที เพื่อให้ร่างกายมีเวลาดูดซึม คุณจะพบว่าคุณจะหลับสนิทยาวนานขึ้น และหากทำในเวลาเดิมทุกคืนร่างกายจะจดจำและปรับจังหวะการนอนหลับได้เองค่ะ พิมพ์ สุขภาพดี ถ้าคุณตั้งใจจะลองสูตรนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองค่ะ วันนี้เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อเรียนรู้วิธีใช้ขมิ้น ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องปรุงรสในครัว แต่มันคือกุญแจจากธรรมชาติที่เมื่อใช้ถูกวิธีจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างลึกซึ้งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้คือศิลปะแห่งการดูแลร่างกายด้วยวิธีที่เรียบง่ายและยั่งยืนขมิ้นไม่ใช่แค่ผงสีเหลืองในขวดเครื่องเทศ แต่มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่เมื่อใช้ถูกวิธีจะช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการปวด และทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ ฉันไม่ได้ขอให้คุณปู่คุณย่าเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียว เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักเริ่มจากก้าวเล็กๆที่ทำได้จริง ลองเลือกเพียงหนึ่งวิธีจากห้าวิธีที่เราได้พูดถึงในวันนี้แล้ว ลองทำต่อเนื่องเพียงสามคืนแล้วสังเกตความรู้สึกของร่างกายในตอนเช้าดูนะคะคุณจะพบคำตอบด้วยตัวเองค่ะ ฉันมีคำถามสำคัญที่สุดสำหรับคุณค่ะ คุณจะเลือกหนึ่งวิธีจากห้าวิธีนี้ที่คุณจะลองทำเพื่อตัวเองในสัปดาห์นี้คืออะไรคะ อาจเป็นการประคบขมิ้นที่เข่าหรือลองทำสูตรขมิ้นทองเข้มข้นดื่มก่อนนอน กรุณาแชร์คำมั่นสัญญาส่วนตัวของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ค่ะเรามาเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันในการเริ่มต้นก้าวแรกนี้กันนะคะ ถ้าคุณพบว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อชีวิต กรุณากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆที่เปลี่ยนชีวิตแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะการติดตามของคุณคือการเข้าร่วมกับชุมชนที่มุ่งมั่นจะมีชีวิตที่ดีที่สุดร่วมกันค่ะสุดท้าย โปรดนึกถึงคนหนึ่งคนที่คุณรักที่ต้องการกุญแจออกนี้มากที่สุด และแชร์วิดีโอนี้ให้เขาค่ะคุณอาจช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะขอให้มีสุขภาพดีมีความสุขแหล่ พักหลับสบายค่ะ